สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG Amulet นะครับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ว่างๆก็เลยถอดพระที่วันนี้ขึ้นคอนะครับเอามาแบ่งกันชมนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็น พระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดานเมืองกาญจนบุรีนะครับอันนี้ไม่ใช่กรุทุ่งใหญ่นเรศวรหรือเขาเรียกกันว่ากุศรีสวัสดิ์นะครับตัวนี้จะขึ้นกรุที่วัดท่าเสานะครับแต่มีพุทธลักษณะ คล้ายๆกันกับ ท่ากระดานกรุทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับหรือว่ากุศรีสวัสดิ์ที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเนื้อชินนะครับอันนี้ขึ้น กุท่าเสานะครับเป็นพระเมืองกาญเช่นเดียวกันกับ กุศรีสวัสดิ์นะครับ พระท่ากระดานนะครับ พุทธลักษณะนะครับจะเป็นศิลปะ อู่ทองนะครับเป็นพระสมัยอู่ทองนะครับแล้ว ก็มีศิลปะเป็นศิลปะนูนสูงนะครับก็คือด้านหลังจะไม่มี พิมพ์ลายใดๆนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับ แล้วก็จะแน่นเป็นอาจจะมีคลื่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัว ส่วนช่วงอกนะครับก็จะนูน สูงนะครับลักษณะคล้ายๆหัวช้างนะครับ แล้วก็ดู ตรงส่วนของพระพักตร์นะครับหน้าตานะครับช่วงคางก็จะยื่นแหลมนะครับหน้างุ้มลงเล็กน้อยนะครับดวงตาเป็นเหมือนเม็ดข้าวสารนะครับหลับตาสนิทนะครับ ชี้เข้าที่พระนาสิกหรือจมูกนะครับ พระ ท่ากระดานเนี่ย โดยปกติแล้วจะ มีพระเศียรนะครับส่วนมวยผมนะครับสูงขึ้นแหลมขึ้นนะครับแต่ด้วยระยะเวลานะครับ ผ่านมานานนะครับแล้วก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินนะช่วงข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหักงอนะครับคดหรือว่าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระท่ากระดานนั่นเองนะครับ องค์นี้เป็นสนิมแดงอยู่แล้วนะครับพระท่ากระดานนะครับจะเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับเพื่อนๆจะเห็นไขนะครับมั่นใจจะเห็นชัดไหม จะเห็นไขเขาเรียกว่าไขวัวเนาะจะเป็นแบบขาวๆนวลๆนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะ ของเนื้อสนิมแดงนะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง หลังลงเป็นแอ่งเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับหน้าคมสันสวยงามนะครับ ตัวนี้ขึ้นกุที่วัดท่าเสานะครับแตกกุนะครับในปี 2507 นะครับ นะครับ พระท่ากระดานเป็นพระที่ซื้อหากันหลักแสนนะครับ มานานแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ แล้วก็กรุนะครับ ความหายากนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล็กๆน้อยๆครับเอิญ เอาขึ้นคอมาก็เลยถอดมานะครับ มาแบ่ง กันชมครับ พระท่ากระดาน กรุท่าเสาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงสวยๆสักองค์หนึ่งนี้นะครับ องค์นี้ต้องขอโทษทีนะผมเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ ก็เลยไม่สามารถ จะถอดแกะมานะครับ ให้ดูเนื้อชัดเจนกว่านี้ได้นะครับ แต่ก็ เป็นว่าเอาไว้ดูพอประมาณครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบนะครับ ไซส์องค์พระนะครับ ก็ขนาดเนี่ยครับกำลัง ห้อยได้นะครับ ไม่ได้ใหญ่โตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูได้นะครับ ก็ขึ้นคอได้ครับ ไม่ใหญ่ไม่หนักนะครับ ครับเผื่อใครชอบนะครับ ก็วันนี้ เอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันครับ กับ พระท่ากระดานนะครับหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ พระเนื้อชิน นะครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ครับผมวันนี้chubbyONG Amulet ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ